อุ้ย พี่น้องเลย ของแท้เลยมาเนี่ยพี่น้องเลยสามตัว โอ้ได้สามตัวครับพี่น้องเนี่ย นี่ครับ จะไซส์งามๆครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องหักเลยก็ Channel ครับผม ครับวันนี้ผมก็มาหาอยู่หากินอีกคือเก่าครับพี่น้อง มาใส่ลอบกบครับ วันนี้ผมจะมาใส่ ม่องไม้ครับ เป็นบริเวณ สระนะครับกลางป่าครับ ก็ไม่รู้ว่า จะมี กบหรือบ่มีเนาะพี่น้องแบบลองใส่เบิ่งครับ วันนี้ผมเอาลอบมาสามลังครับ นี่ครับสามลัง หลังน้อยๆครับแล้วก็เหยื่อ นี่จะเป็นเหยื่อปลาครับ มันบ่มีปลาเป็นครับพี่น้องมีแต่ แบบนี้แหละครับผมสับ ละเอียดแล้วครับ มาใส่ วิธีการใส่การ นี่ก็ได้ ส่งไป สองคลิปสามคลิปแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยว ติดตาม กันไปเลยครับพี่น้อง ครับหลังแรกผมใส่ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเดี๋ยว ไปใส่หลังต่อไปเลยครับพี่น้อง โอ้ครับฝากฝั่งนั้นครับ เรียบร้อยแล้วครับหลังที่สองครับพี่น้อง ใส่เสร็จแล้วครับ โอ้ยตกลงขี้ตมครับพี่น้องเมื่อกี้นะ <laughs> ข้ามมาฟังจากฝั่งนั้นครับหมาบ่ได้เลยครับ ขี้ตมลมครับ โอ้น้องออมมาจากคุณครับ ตมลมไล่ครับ ไปพี่น้องไปใส่ต่อครับอีกหลังสุดท้ายเนาะพี่น้อง ข้างหน้าคนละครับ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วพี่น้องหลังสุดท้ายครับหลังที่3ครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ผมว่าจะข้ามไปใส่ฝั่งนั้นมันไปบ่ได้ครับ เพราะว่าปลามันหกเนาะพี่น้อง ไปยากครับ ก็เลยใส่ไว้จุดนี้ครับ ผมใส่ไว้ ฝั่งนั้นหลังหนึ่งแล้วก็ นี่หลังหนึ่งครับแล้วก็ นี่หลังที่3ครับ เดี๋ยว ได้บ่ได้เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้าเนาะพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับผม ครับเมื่อนี้ก็ เป็น ตอนเช้าเนาะพี่น้อง มายาม ลอบกบครับ เดี๋ยวมาลุ้นมึงว่า มีกบเข้าบ่ครับ นี่จะเป็นร่างแรกครับ โอ้เงียบเนาะนะพี่น้องเลย โอ้ มีวี่แววครับ มียังครับ กบบ่มีบ่พี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นลังที่สองกันครับ พู้นครับ ทางกันยากพี่น้องเอ้ย โอ้โห ขี้ตมครับ โอ้ย บ่มีคือกันพี่น้องเอ้ย เงียบครับ เหลือแต่ได้ลุ้นลังสุดท้ายแค่นั้นแล้วพี่น้องเอ้ย ลังที่สองก็บ่มีครับ น้ำมันลงเรื่อยครับนี่ แห้งเบิดครับ เดี๋ยวไปลังที่สามกันต่อครับพี่น้อง เหลือได้ลุ้นลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งลังสุดท้ายกันครับ จะมีกบเข้าหรือบ่เข้าเนาะพี่น้องเอ้ย มีหรือบ่มีเนาะ มานบ่เนาะ ว่าผมยามมาสองลังนี่บ่ถืกจักลังครับ ความหวังก็คือลังสุดท้ายแล้วครับ อุ้ย พี่น้องเอ้ย ของแท้เลยมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย สามตัว โอ้ ได้สามตัวครับพี่น้องเนี่ย นี่ครับ จะไซส์งามๆ ครับ นี่ครับ เห็นอยู่เนาะพี่น้อง นี่ ผมนึกว่าบ่ได้แล้วครับ ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะพี่น้อง ใส่สามลัง บ่ถืกสองลัง แต่มาถืกลังสุดท้ายครับ ลังที่สามครับ ได้สามตัวพอดีครับพี่น้อง ถือว่าคุ้มครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง กบสามตัวครับ โอ้ <laughs> เก็บกล้องหลุดมือครับพี่น้อง เพราะว่าผมบ่ได้ใส่ขากล้องครับ เพราะว่าผมบ่ได้เอาขากล้องมาครับ สามตัวครับ แบบนี้แหละครับ วิธีการหาอยู่หากินครับ ในช่วงยุคที่อยู่อย่างยากลำบากเนาะพี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บก็มีหลายครับ ไปตลาดตะลีก็ไปยากครับ เพราะว่าเราต้องไปเสี่ยงกับโรคเนาะพี่น้อง เสี่ยงต่อการติดเชื้อครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับป่าเนาะพี่น้อง หาอยู่หากินกันไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮักเลยก็ได้ทำคลิปดีๆ ให้พี่ให้น้องได้รับชมต่อๆ ไปอีกครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ ก็ขอลาพี่ลาน้องไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง สวัสดีครับ